โอเคครับ พอไม้แล้วครับ ไม้นี่น่าจะโอเคครับ ที่เขาไปเบิ่งแล้วนกหลายอยู่ครับ ข้างในผมตรงนี้น้ำครับเดี๋ยวค่อยเอาขึ้นครับโอเคครับ หัวไม้นี่ยังบ่เคยมาจักเทื่อครับ มื้อนี้เอา วังหินกับเพชรดำออกมาครับมื้อนี้ เดี๋ยวรอรุ่นกันครับจะได้บ่ได้ครับ สวัสดีครับผมกดเมืองดำๆครับ วังหินมาเก็บนกปลาครับมีเขาร่วมครับ อยู่ไก่ไปหน่อยครับกำลังตีกันอยู่ครับ นี่นกปลาตัวนี้ดุครับ เขาร่วมหลายเทื่อแล้วนะครับ เอ้าเจ้าของบ้านเพิ่นก็ออกมาอีกครับ บ่ออกครับบ่ออก เหยียบแล้วครับเรียบร้อยครับอ่าโอเคครับ ขนกระจายครับเดี๋ยวเขาไปเบิ้งครับ ไก่เติบครับ เดี๋ยวเพชรดำก็มีอยู่นี่แล้วครับเรียกอยู่นี่ครับตอนแรกว่าจะเอากล้องมาใส่เพชรดำนี่แหล้วครับ เหนียวเติบครับนกก็ได้ โอ้มันหมุนกันครับ เดี๋ยวแกะจักหน่อยก่อนครับ โอเคครับ นี่เป็นเชลยวังหินบ่รู้ว่าตัวใดครับ นี่ครับถือว่าไล่ก็ถือว่าโอเคอันนี้ตัวใหญ่ครับ แข้งใหญ่ขาใหญ่เลยครับตัวนี้ คุณครับ นิ้วก้อย แข้งใหญ่ขาใหญ่ขาสั้น นี่ครับถือว่าโอเคครับเดี๋ยวจะลงให้เบิ้งอยู่ครับเพชรไอ้วังหินบ่รู้ว่าตัวที่ใดครับโอเคครับฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นี่ด้วยครับ สวัสดีครับ อ๋อโอเคครับเพชรดำเก็บแต้มสามได้ครับเมื่อนี้ น่าจะเป็นตัวเมียครับ หลังจากเมื่อกี้พุ่นครับ ไม้พุ่นที่ว่าเอาวังหินลงมาเมื่อครับวังหินได้แต้มหนึ่งครับเมื่อกี้เนี่ย เดี๋ยวเขาไปเบิ่งกันครับ แต้มสามนี่น่าจะเป็นตัวเมียอีกครับ เอ้า คือ ข้างนึงคือดีดเลยครับรุดบอกว่าครับ เข้าข้างสองค่อยได้หรือเปล่าพ่แน่ใจครับเดี๋ยวลงมาเบิ่งครับ นี่ครับ นี่เป็นแต้มสามครับ นี่เป็นสามเจ็ดแปดครับสามเจ็ดเจ็ดอยู่ตรงนั้นได้ครับนั่นครับเสานั่นเมื่อกี้นี่ สามเจ็ดเจ็ดเนี่ยอยู่เสานั่นผมก็เลยเอาขยับมาเสานี่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวลงมาเบิ่งครับ ดีดขางนึงแล้วครับ นี่ดีดขางนึงแล้วน่าจะเป็น รุดหรือเปล่าหรือเขาไม่หรือโตไม่พอแน่ใจครับเมื่อกี้ผมก็ ไปเก็บแต่ไอ้วังหินไหมครับเมื่อกี้นะ เนี่ยว่างวังหินกำลังเรียกอยู่ครับมีนกเขาร่วมด้วยครับ นั่นครับ เดี๋ยวผมเอาวังหินไว้รถมอเตอร์ไซค์นี่ครับ แต่ว่าก็มีนกปลามาเขารวมอยู่สายไฟนะครับนะ ซอยนี้บ่เคยมาครับมาเที่ยแรกเป็นซี่แล้วครับ ออกไปแล้วครับ สามเจ็ดแปดครับ แถวนี้น่าสนับปีกงามครับ แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวเมียหรือเปล่าครับบ่แน่ใจครับ นี่ดีดหลุดขางนึงแล้วครับสามเจ็ดแปดน่าจะเป็นตัวเมียครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ สวัสดีครับ